พี่น้อง ทุกท่านนะครับชาว เอฟ ซี YouTube นะครับจะเป็น ทั่วทุกสารทิศครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบปะกับพี่กับน้องนะครับ โดยเป็นการ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ ย่างก้าวเข้าฤดู แล้งนะครับเพราะว่า แห้งแล้งหลายพี่น้องเพราะว่าวิธีการ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนกันรู้สึกว่าเป็นการเฮ็ดจากเฮ็ดยากนะครับช่วงนี้พี่น้องเพราะว่าการให้น้ำพอฝนฝนก็ตกพอฮอดพี่น้องนะครับพอลิ้นๆไล่ๆทาง อุดรนะครับเป็นบางเขตนะพี่น้อง เป็นบางเขตที่ได้ ฝนได้ตกนะครับแต่สำหรับทาง สวนนะครับทางสวนของ ผมนี่ก็ช่วงช่วงนี้นะครับฝนชลทานก็ รู้สึกว่า พ่อ เป็น ยังแล้วพี่น้องนะครับบอกง่ายก็คือเป็น ลิ้นแบบปล่อยๆนะครับ สำหรับ การเปลี่ยนแปลง นะครับมันก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปพี่น้องตามสภาพ พืชที่ได้เก็บมาเก็บผล เป็นมาเป็นเวลาห้าหกเดือนนะครับจะเป็นบวบนี่ คุ้มค่านะครับคุ้มค่าที่ได้ผลผลิตที่ได้เก็บ ยาวนานนะครับพี่น้อง ที่เราเห็น เป็นใบเหี่ยวแห้งนะครับ ใบเหี่ยวแห้งส่วนนี้ ก็ได้เก็บหมากอยู่ว่าเศร้านะครับเพราะเราก็ต่อเติมสารอาหารแล้วก็เป็น เอาหมากหน่วยไปพี่น้องเพราะว่าบวบนี่ได้หน่วยกกนะครับหน่วยกลางหน่วยไป ช่วงนี้ก็ กำลังเก็บผลผลิตครับช่วง ปลายหน่วยเขานะครับหน่วยปลายเขาพี่น้องเพราะว่า เขาสิให้หมากไปเรื่อยๆนะครับยอดฮอดไซเขาก็สิให้หมากไปฮอดหัน คือเขาก็ต่อเติมสารอาหาร นะครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่เขามาเยี่ยมชมนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ หายหน้าหายตาไปโดน พี่น้องก็ มาพบปะกับพี่กับน้องครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคน มะเขือเทศนะครับ ได้ล่วงโรย โรยไล่ ว่ายไปแล้วพี่น้องนะครับก็มี สิได้ปลูกไม้ นะครับการเพาะชำ เฮาเน้นหนักนะครับคือการเป็นการเพาะชำต้นกล้า เพราะว่า ข้างบนนะครับใส่สแลมบ่พี่น้องบ่ใส่นะครับเฮาสิใส่ ผลผลิตที่เป็นพวกเป็น บวบเป็นเครือนะครับ เพื่อได้ ควบคุมแสง แดดร้อน ให้เขาได้นะครับเราก็ได้ผลผลิตทั้งสองอย่าง สำหรับ ส่วนทางใต้นะครับส่วนทางใต้เราก็ เพาะชำต้นกล้าอาศัย ร่มเงา นะครับของเขา ก็ได้รับแสงแดดไปนำ รู้สึกว่า เมื่อยล้าแล้วพี่น้องช่วงนี้นะครับ อากาศร้อนหลาย คนเฮาคนก็พอคน นะครับ ช่วงนี้ก็ พืชผักก็บ่ บ่สดบ่ชื่นแล้วพี่น้องเพราะว่าการ ปลูกฝังช่วงนี้มันก็เป็น แดดร้อนนะครับแดดร้อนจัด ผลผลผลิตก็ลดน้อยถอยลงนะครับเพราะว่าส่วนต่าง คือ พื้นดินสถานสถานที่นะครับที่ให้เข้าให้น้ำ ภาพรวม หมายถึง สภาพพื้นดินทั่วไปนะครับความชื้นบ่พอ ความร้อนหลาย มันก็เลยเป็นผลกระทบนะครับสำหรับอากาศ สภาพสิ่งแวดล้อมนะครับการปลูกนะครับจะเป็นสลัด สีม่วง ปลูกไม้ เริ่มขยายแปลงไม้ไปน้ำนะครับพี่น้องขยายเริ่มขยาย พืชผักแนวไม้ไปน้ำนะครับจะปลูกไป ได้ผลผลิตเท่าเก่าบ่ได้ก็ ปลูกแนวไม้ไป เป็นการ พูดคุยกับพี่น้องแบบสดๆร้อนๆนะครับเพราะว่า คอมเมนต์สอบถามเขามาได้นะครับ และช่วงนี้ก็สุขภาพก็ย่ำแย่เนี่ยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง สุขภาพก็บ่ค่อยดี นะครับขอโทษขออภัย เหตุการณ์เหตุงานก็บ่ เต็มร้อยนะครับบ่เต็มร้อยปานใด เหตุการณ์ก็ เพราะว่าสุขภาพ นะครับอากาศเปลี่ยนแปลง ก็ สิ่งแวดล้อม เป็นภาพรวมที่เราได้ เฮ็ดได้ทำพี่น้องนะครับชาวยูเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ขอบกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ เขามา กำลังแรงใจเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับเพื่อนๆพี่น้องนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ทางสวนเกษตรคนจนก็ได้ มา รีวิวให้พี่น้องรับชมนะครับ ผลผลิต ที่ได้ปลูกได้ฝังมานี่ก็เป็นเวลา ห้าหกเดือนเกี่ยวกับเจ็ดเดือนแล้วแต่ผลผลิตได้คุ้มค่าพี่น้องนะครับได้ ผลประโยชน์ได้จาก ที่เราได้เฮ็ดกับความเวลานะครับเหน็ดเหนื่อยก็คุ้มค่านะครับพี่น้องมันก็ พร้อม ทั้งเมื่อยก็เมื่อยแต่เราก็ได้ความเต็มอิ่มนะครับได้ความสุขพี่น้อง ได้ความสุขที่การทำนะครับเพราะว่าเราก็เฮ็ดแบบ ง่ายๆนะครับเฮ็ดแบบ วิถีชีวิตแบบ นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าการปลูกเราก็ปลูกลงไปนะครับปลูกไม้ไปเรื่อยๆ ช่วงฤดูกาลนี่ก็คือนะครับรอฝนมา ปลูกมะละกอ นะครับมะละกอที่เพาะขยายต้นกล้าเราก็ได้ออกมาปลูกนะครับจะเป็นมะเขือม่วง ปลูกลงไปนะครับ พื้นที่น้อยๆเฮ็ดให้แน่นๆพี่น้องเฮ็ดให้แน่นๆส่วนหญ้านี่ก็สิได้นำเอาออกนะครับการ ดายหญ้า ก็ หญ้าขึ้นแรงช่วงนี้พี่น้องนะครับ พี่น้องก็พอสิ รู้ดีอยู่นะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ สภาพความแห้งแล้งส่วน ฟักทองก็ได้เก็บผลผลิต ไปส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับ ฟักทอง มะเขือนี่ก็ได้ คุ้มค่าแล้วพี่น้องนะครับเป็นคุ้มค่าหากหากว่าเรา อยากให้เก็บได้ได้เก็บได้โดนนะครับต่อไปเราก็ตัดตอนลงพี่น้องตัด ตัด ลำต้นตัดต้นเขาออกนะครับให้เขาโป่งขึ้นมาใหม่ ก็สิได้มากได้ผลได้ผลผลิตแล้วก็สิได้ อายุขัยเขาจะอยู่ได้โดนนะครับ ได้มากได้ผลเก็บอีกไปเป็นปีนะครับคือการ ตอนลงนะครับตัด ต้นเขาลงนะครับพี่น้องเขาก็สิโป่งใหม่ขึ้นมาใหม่ก็สิให้ดอกให้หมาก อุดมสมบูรณ์ได้เก็บโดนแล้วพี่น้องนะครับมะเขือ เป็นมะเขือข้างกบมะเขือลายมะเขือขาว ก็ส่วน นะครับ ที่เฮา เฮ็ดไปทำไป นะครับนำให้พี่น้องเบิ่งบรอกโคลีนี่ก็ บ่ปานใดพี่น้องบรอกโคลีช่วง เพราะบ่ได้มันบ่ถูกต้องตามฤดูกาลของเขานะครับฤดูกาลเขาสิชอบความหนาวความเย็น การให้ดอกก็บ่ เต็มที่นะครับคือบรอกโคลีนี่ ช่วงที่เขามักที่สุดคือช่วงฤดูหนาวนะครับ ฤดูร้อนนี่ก็สิเป็นดอกยากจักหน่อย นะครับคือเป็น ข้อแตกต่างนะครับการปลูกพืชฤดูหนาวกับฤดู ร้อนนี่คือช่วงฤดูอากาศหนาวนี่ดีดีที่สุดพี่น้องนะครับจะเป็นพืชผัก จะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดีที่สุดคือ ช่วง ฤดูกาลหน้าหนาวนะครับ แต่หน้านี้ ผู้ที่เพิ่นปลูก ใส่ซุ้มหรือใส่โรงเรือนก็สิเป็น ข้อดีนะครับแต่ต้นทุนปัญหามันหลักๆก็คือต้นทุนสูง นะครับมันเป็นการใส่ต้นทุนแต่ทางสวนของเราแบบปลูกแบบง่ายๆ นะครับส่วนบักพริกบักพาย ก็ ทำสิกินสิอยากมันก็ กินบ่เบิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเฮ็ดให้ อ่าล้นตีนล้นมือเลยพี่น้องนะครับเฮาเฮ็ดให้ อ่า ความอุดมสมบูรณ์หรือ เฮ็ดให้หลากหลาย นะครับเฮาก็เฮ็ดไป มันเป็นการ ประหยัดในครัวเรือนเราหลายๆลดต้นทุนในการซื้อใช้จ่ายนะครับเพราะว่าการต่อยอด เราก็เอาจากเขาแล้วนี่พี่น้องเราไป ขายไปขายมาแล้วเราก็มาต่อยอดนะครับ ลงทุนต่อไปนะครับการปลูก ยี่สิบบาทสามสิบบาทซองผักซองเมล็ดพันธุ์พริกพันธุ์มะเขือยี่สิบสามสิบ อ่าแค่นั้นนะครับ แปลว่า ของแต่ละอย่างนะครับกำไรมันเป็นกำไรอย่าง อ่า เพื่อสี่ร้อยห้าร้อยนะครับเวลาเราได้ผลผลิต อ่ามันก็เป็นข้อแตกต่างแล้วก็ การเฮ็ดบ่คุณว่าเปรียบเทียบนะครับพี่น้องเปรียบเทียบในการเฮ็ด อ่าที่ได้ ออกดอกงอกเงย อ่ามันคุ้มคุ้มแสนคุ้มนะครับคุ้มแสนคุ้ม อ่าเราขายบ่กี่อย่างนะครับหลักๆก็คือเราขาย อ่าส่งออกส่งต่อชุมชนพี่น้องแบ่งปันบุญทานแหน่ นะครับ อ่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน แจกพี่แจกน้องแบ่งปันนะครับแบบตามชุมชนตามตาม อ่า คนอีสานนะครับ แบ่งปัน กันอยู่กันกินนะครับคือ เป็น ประเพณีดั้งเดิมมาตั้งแต่พ่อแต่แม่นะครับเพราะว่า นี่นะครับ อ่ามะเขือ เปราะ อ่ามะเขือเปราะ คือการ เอาจงใบไว้หลายนะครับเราเก็บจงใบไว้หลายเขาก็สิงามทรงใบ อ่าทรงใบทรงลำต้นนะครับอ่าหล่อเลี้ยงใบอ่าเราก็ต้องปิดใบออกนะครับคือปลูกพืชผักหรือเป็น มะเขือพริกนะครับ อ่าทั้งหลาย พยายามแต่งใบนะครับเราแต่งใบก็คือให้หมากเขาออกมา ให้ได้หมากดกนะครับเพราะว่างามใบเขาสิบ่ให้หมากเราเต็มที่นะครับ ที่นี่ อ่านะครับพี่น้อง ชาวสวน เพื่อนเกษตรทั้งหลายนะครับ อ่าเก็บผลผลิต ต่อไปก็สิได้ปลูกหน้าใหม่นะครับปลูกหน้าใหม่ <coughs> อ่าฟักทองก็ได้เก็บออก ไปบางส่วนนะครับได้เก็บออกไป อาสิลงแนวใหม่ นะพี่น้อง เอฟ ซี บ่ค่อยสำบายครับบ่ค่อยสำบายทางสุขภาพบ่ค่อยดีพี่น้อง ถ้าเว้าก็เลยบ่เต็มร้อยปานใดอ่าขอโทษขออภัย อันนี้ก็ เป็น อ่าการต่อยอดได้ตลอดนะครับ บ่ได้น้อยคือผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นบ่อ ผักแพรวผักกระแยงนะครับตัดแล้วโป่งไหมพี่น้องตัดแล้วโป่งไหม โป่งไหมยาวกว่างามกว่าเก่านะครับ คือ การต่อเติมสารอาหารก็คือปุ๋ย เอ บี นะครับบ่มีปุ๋ย เอ บี กับฝุ่นขี้งัวขี้ควายพี่น้องลงใน ทีละโปสองโป ถ้วยกาไก่ถ้วยกระแป้งเฮา นะครับ ลง ในน้ำนะครับเพื่อเติมต่อเติมสารอาหารให้เขาบ่มีปุ๋ย เอ บี นะครับถ้ามีปุ๋ย เอ บี กับปุ๋ย เอ และปุ๋ย บี นะครับพี่น้องผสมลงไป อย่างละเล็กละน้อย อ่าทางนี้นะครับปลูก หมักถั่วนี่ก็ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้องปลูกอย่างละน้อยอย่างละเล็กอย่างละน้อยสะสมกันไป อ่าเวลาเขาเก็บเขาก็เก็บ อันนั้นบางอันนั้นเนี้ยอันนี้เนี้ย อ่าเป็นการได้ ผลผลิต หลายหลากนะครับ อ่ากับภาพพี่น้องเยี่ยมชมนะครับสำหรับฟักทอง น้ำเต้านะครับ แต่เป็นรูปทรงแบบนี้นะพี่น้องฟักทองน้ำเต้าสีบ่คือฟักทองคางคก อ่าของปานเฮานะครับ อันที่แตกต่างกันนะครับรูปทรงองค์เอว อ่าสีบ่คือกันนะครับแล้วก็รสชาติ นะครับรสชาติก็สี เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ผู้ที่ บ่ชอบความหวาน นะครับชอบความมันหลาย ก็เป็น ประเภทนี้นะครับพืช เป็นฟักทอง ประเภทพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ครับ น้ำเต้า มีความมันหลายนะครับเมื่อมีความมันหลาย น้ำตาลเราก็บ่ต้องไปใส่นะครับ เป็นการ อยู่กินแบบ สารอาหารและวิตามิน ที่ เต็มร้อย นะครับ การ ปลูกนะครับส่วนนี้ก็เป็นมะเขือยาวนี่ก็ยังได้ผลผลิตอยู่พี่น้องนะครับก็ยังได้เก็บผลผลิต รอต่อเติมสารอาหารนะครับต่อเติมสารอาหารให้เขาออกดอก ให้เขาจับดอกไม้นะครับเขาน้ำ ต่อเติมสารอาหารสารอาหารทั้งเงาให้เขานะครับ ฉีดพ่น น้ำหมัก ทั้งใบเขานะครับทั้งลำต้นทั้งใบเขา เพื่อต่อเติมนะครับบำรุงเขา ขาดสารอาหารก็คือ บ่สมบูรณ์นะครับส่วนพริกกับเขาน้ำนะครับฟักทองกับหลายสายพันธุ์พี่น้องก็กำลัง ให้ผลผลิต เอาว่าหลายอย่างนะครับเพราะว่าก็บ่ค่อยเต็มร้อยปานใด ในการเว้ากับพี่กับน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ อันใดที่ว่าที่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อน เพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับ เข้ามาเบิ่งแย่งแล้วก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมก็สิได้นำเบิ่งนำแย่งพี่น้อง เพื่อนทุกคนนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมีความสุขทุกทุกท่านนะครับในการ เข้ามาเยี่ยมชม สำหรับการ บอกการจาแบบบ่เต็มที่นะครับสำหรับที่นี่สวัสดีทุกทุกท่านครับ <coughs>